ดาไม่อยากมาเลย แต่คุณลุงพูดประโยคนึงบอกว่ามาสิจะเล่าเรื่องหลวงปู่โต๊ะให้ฟัง ดาจึงมาเรื่องซื้อขายไม่ได้คิดเลย เพราะไม่ได้เห็นรูป วันนี้นะคะก็ได้รับความเมตตากรุณาจากคุณลุงบอกว่าองค์นี้เลือกน้องดาแล้ว ใช่ไหมจ๊ะ
ครับผม
เท่าไหร่นะจ๊ะ
อ่าสองแสนถ้วน
สองแสนถ้วนรถไหมจ๊ะ
อืม ดีที่สุดและตัวเลขสวยที่สุด
คุณลุงบอกตัวเลขสวยที่สุดแล้ว
สวยที่สุด
คุณลุงเชิญเรามาขนาดนี้เราไม่จบก็คงจะไม่ได้ดาก็รับไปบูชาต่อที่สองแสนบาทนะคะ
ครับ ครับ
ยังไงขอบพระคุณคุณลุงมากๆค่ะ
โชคดีแล้วก็ให้มีแต่โชคมีลาภ
ค่ะ
กิจการเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ
ขอลุกไหม
ขอรู้ ต้องบอกเลยนะคะ ประโยคแรก ดาไม่อยากมาเลย แต่คุณลุงพูดประโยคนึงบอกว่ามาสิจะเล่าเรื่องหลวงปู่โต๊ะให้ฟัง ดาจึงมาเรื่องซื้อขายไม่ได้คิดเลย เพราะไม่ได้เห็นรูป
อืม
พระอะไรเลย แต่เรามาด้วยไม่รู้เราคุย คุณลุงมีของอ่ะพูดไม่ถูก
ทุกอย่าง ทุกอย่างฟ้าลิขิตเข้ามา ถึงเวลา
ขอบคุณคุณลุงค่ะ
จะได้จะได้ดังยิ่งกว่าเก่าอีก
โอ้ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์หน่อยค่ะ
อ่า
ขอบคุณคุณลุงค่ะ
รับรอง ดังยิ่งกว่าพลุอีก
ขอบคุณค่ะ โอเค จบเรียบร้อยค่ะ
จะเป็น จะเป็น top สิบเลยตอบจากนี้ไปนี่ อ่าถ้าใครถ้าใครอยากหาเบญจากดาวนี่มาเลย
มาเลยใช่ไหม
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ลงเลย
องค์นี้เป็นกระไหล่ทองนะคะ เห็นไหมคะ พี่ พี เอฟ ซี ก็จะมีชาติสีแดงรองพื้นอยู่ และด้านล่างเนี่ยอาจจะสึกไปบ้าง แต่เรารูปเนี่ยเราจะมีความคมเลยนะคะ ของเอ่อการแกะสลักนะคะ ส่วนตัวเลขก็จะเป็นการแกะสลักเช่นกัน นี่ก็คือพานหน้าปกปีสองสามค่ะ